สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาเบิ่งมาชม เห็นน้ำแล้วก็สีสัน อ้าใสงามแท้ๆเนาะน้องเนย
มันได้กล่องคือเพื่อนสิ
แต่ความจริงแล้วเกาะมาเบิ่งหน่อยเนย ก็เป็ดลงมาอีกเลย อืมมักขนาดเป็ดก็ได้ เย็นบ่ ใสเด้
เป็นสติ๊กเลยนะ
อ <laughs> ปะ มาเก็บผักบัวพี่น้องไปใส่แกงปลาขอ
ไม่ทัน
แกงปลาช่อนนั่นเอง <laughs> ชวนข้าวโพดฮะ
เออมันตลาดเซล ต้นนี้แตกบ่
อืมตัวนี้แผ่นมันแตกมันบ่หุ่งซ้ำ หุ่งบ่หลายหุ่งบ่แห้ง ซื้อมาติดใหม่
เล่นว่าเลยนะ
ใครกันนะต้นบักเลนก็งามเลย
ได้มาเรียน
เด้ กำลังงาม นี่
ไปจับมันได้ไม่สิบ่จะออกนะ
มันสิบ่ดอก
เฮีย
เห็นบักแตงแล้วบ่เนย เนยปุ้มปุ้ม แตง เด้นี่หมากหนึ่ง
เดซี่มันตี
มันสิบ่ใหญ่อีกแล้วบ่ เนย เนยเนยเนย อืม
พวกนี้ว่าเป็นอันนี้แต่เก่าบ่เฮ็ดสีงามปานนี้ดิเอาเครื่องก็ออกดอกแล้ว บ่บอก
บ่แม่นโอ้ยพอจะตกใจเลย คือเออออกดอกอลีเนยมึงดู ชัวนะ
ไอ้ก็แม่นของเฮาเด้
คือว่าหากะรามเครือมันสิออกดอกไว้ มันสิบ่งามบ่น้อบ่แดงไผ่เริ่มเข้าอีกแล้ว เอาเก็บเอาผักชีนี่น้องเนยจ้ะ
ยกเอาบ่
ลกเอาเลยลกเอาเลยผักชีก็เริ่มแก่เลย แกงสปาจักหน่อย
ยกเอาบ่นานา
อืม
อ่ะลกเอาหักๆเลยฮะ
อืมลกเอาบิดออก บิดออกไปถิ่มข้างนอกเด้อ มันแก้วก็งาม
ไม่ทอดกับเรือ
ข้าวดินก็งาม ข้าวโพด แล้วก็อีกอ่ะสูงๆ โอ้ยจะสั่นใส่หัน มันสิเป็นเพีย หอมแท้เนาะเนยอ่ะใส่จักหน่อย พอแล้วบ่
ใช่
โอ
กาตรง้เงิน
มื้อนี้ทาลิปสติก ทาลิปสติกได้คนงามนี่ผู้เด้อถิ่มออกนอกผู้เด้อเนย
มันคือบิดบ่ได้
หมุนหมุนหมุน ถั่วดินก็ออกดอกหมดแล้ว บ่โดนก็พอ ได้กินได้ต้มได้เลยเอ้ยถั่วดินก็ได้
ว่า
อืมดีอ้าว โตจนนั้นน่ะคั้นส้มหมดแล้วมื้อเช้านี่
เอ๊ะ ก็คือว่าปลูกคนละคนละ คนคนคนละนานเลย จังวะ กะ
ผักสลัดนี่
บ่แม่น ว่ากระเทียมนั่นมันจึงบ่ลงกัน
อืมปลูกหน่อยโพดเดี๋ยวปีนี้พี่สิมาจังเอาใหม่ลงใหม่ พี่สิมาลงเลย ปลูก สักสองนานนี่กระเทียมกระเทียมหน่อยเด้ ซื้อเข้ามา
คัน
ผัดเอาไว้กินแน่นะก็เลยโอ๊ยปลูกหน่อยโพดเสียดายอยู่ แน่โหงามไปเลยเนาะเนย
ทำมา
อืม
ป้าผักบัวก็เป็นหัวเหลืองใหญ่ละ
ว่าเริ่มใหญ่แล้วบ่
ต้นนี้ถ้าว่าหน่อยยังหมดตื่นอยากตื่นทำหน่อยดิ
กำลัง
เราสิตื่นตะกี้เขาได้ยินเสียงหายเขาก็เลยนอนบ่หลับ
แม่น อืมฉันตื่นหายมาหายยามเช้านะ
เขาก็เลยว่าโอ้ยขับรถจะบอกคำดีป่ะวะ
เนยบอกเขามาถามเมื่อคืนนี่
อืม
ตอนสิแจ้งอ่ะ
อืม
โอ้ยบอกคนกำลังกำลังนอนกำลังสินอนนะนะ
อืม
แม่น้ำมาห้ามตื่นบอกว่าซั่น
แต่เขาเขาอยากตื่นได้บอกห้ามเลย
โอ้ย
ถ้าบริละมือแล้วเขาตื่น
เอาไปแล้วมึง
ถ้าตื่นมาดิโทรศัพท์
บ่
ตื่นมาดิโทรศัพท์เขาก็ ไปถามแม่น่ะบอกห้ามตื่นหรือเปล่าเขาได้ยินเสียงหายนอนบ่หลับ
<laughs> เพิ่นว่าน้อยนั่น ลุกมาหาอีกคราวหนึ่งแล้วก็นอนต่อไปอีก
เขาเอาแม่น่ะ
สงสัยเพิ่นฝันบ่ดี เพิ่นก็เลยหาย
เป็นฟันดีเลยค่ะ
แต่เพิ่นฝันดีเพิ่นบ่หาย
เป็นฟันลาย
โอ้ บ่ได้เด้เนี่ยพระเอกเสด็จมาเลย
ใช่
นี่เว้ย
อ้าวมันนะ
เอาอีกหน่อยใบผักบัวน่ะผู้ผู้นานผู้ยังเต็มอยู่
เดี๋ยวมัน
ไปแล้วก็จังอู้มโอ้ยเพิ่นผู้หาว
ไปหา อยากพูดมาหา อู้มาพานน่ะ
ซ้อนผักสลัดเก็บเมื่อกี้ยามใดก็บ่เบิดบ่เคยว่าสิเบิดพี่น้องเอ้ย
ไอ้นี่นี่
เฮ้ยหัวลูกกู
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาพี่นาเนยยักน้อยน้องกับเข้ามามาเก็บให้มันแล้วนี่
เขาเอื้อยหยอกกับกู
เนยใบกระเทียมก็เอาเนย ใบกระเทียมก็เอาว่ะ
แต่กระเทียม
ไปแกง อืม ตื้มถือกระซ้ำมา
น่ะยังยังฮะ ยังกี้กี้กี้ไอ้ยังลูกกันน่ะ
เป็นดอกก็เอาบ่
ดอกมันเลยสุดตัวมันแสบเนาะ
ดอกมันมึงเหรอดิ
เอารถเนยตัวมันแสบ
โอ้ผักบัวธรรมดาก็เป็นดอกคือกัน
เอ้ยเอ้ย
สบายดี
ทำไมดีปะลุงเนี่ย
สบายดีจ้ะสบายดีป่ะลูกจ้ะป้าป้าพอโกโก้โกโก้อยู่ข้านอยู่
ตื่นอะไรตอนนั้น
บ่จักทางออก
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกนะเอ้ย
สวัสดีครับ
อืม
ของคำปลอมน้ำหน่อย เอาใส่หมักแตงหน่วยใหญ่ๆนะ เอาเมื่อซะ
ตัวอะไรตัวโผล่อยู่นี่ ตัวอยู่ดินนี่เป็นยังเอา
เออเอาเลย ให้เป็นถือมึงดู
ก่อนก่อนที่เมื่อแล้วอุ้มนะเด้อ
อ้าถูกมาทำแบบหมักแตงใหญ่ใช่ให้ป้าให้ลุงมักดู
เป็นไงลูกเป็นไง
ไหน เออหน่วยใหญ่ๆ
เอ้ยดี ดี
หน่วยใหญ่ๆเอาหน่อยพังคำปอบกัน เดี๋ยวบดได้นี่เรื่องอะไร
เป็น กูกูกูลูกแม่
มา
กินสิ
ที่ตัวมันแสบเนยดอกพักอันนี้พี่เนย
ประกาศชอบ ให้ลูกกระเชื่อดิ
บ่พ่อเป็นอะไรดอกบ่พ่อเป็นในดอก
หากันน้อยหากันน้อยหาก็เป็นลูกหาก็เป็นเนี่ยตัวนั้นแม่เนี่ย
ไปใส่แกงปลาโลด
ไม่อยากได้ตัวใหม่บ่
เห็นดอกมัน
ใส่แกงปลาคอ
โอ้ได้หน่อยใหญ่ดิครับ
ยังติดนะ
จักทำได้มันเฮย
อ๋อ
บ่แม่นนม
มัก นมมันเฮย เฮ้ยหัว
แต่งสไตล์ใหม่หน่อยแต่ง
นี่ไอ้บัวนี่เนยบ่มีจังใส่กะเอา เอาลูกบัวนี่
อืมเก็บใส่บัว
บ่ลูก
อ้าโถงามเลย
เรือบ่ไป เอาช่างมือจ้องเว้ย
อ๋อบริเบิดเนี่ยยังบ่ทันได้ริเบิดคักเด้อนี่นะ
กูลูกกูทิ่มมีละชุ
แม่บัว แม่บัวแต่ละ
ให้กัดฉัน
ใบมันน่ะ
ฮะ
ให้พ่อแม่นะเฮ้ยทิ่มลงมาเลิกนะสิ อ่ะก็คนน้อยนี่
อ้า โคตรงามเลยน้องน้อยไปเฮ็ดได้เนี่ย เมื่อวานนี่บ่ได้ฮดเนาะ เมื่อวานนี่
ซื้อ
ฮดแต่มื้อซืนนี่
ตึ้งตึ้ง
มื้อแลงฮดได้หลาย
ตึ้ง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 
ใช่น้องเนยอะ
จุ่ม มีหมัด
ไป เมื่อ
คว้ากับซ่ามาใส่
อยากอุ้มน้ำหน่อย
โอ้ยเมื่อหอดเทือนจังอุ้มบ่อยากอุ้ม
จะท่าต้องลบเหรอ มาเพื่อนกู ไปพูดน้ำหน่อยเลย
อืม
น้ำดอก เออเด็ดของไฟไฟ
บ่ได้มาคอยลิมันนะบ่ คันเฮาลิดูๆแห้งก็งามใบมันแห้งก็งาม อันนี้เด็กน้อยลินะเขาเด็ดเด็ดเด็ดเอาเด้ นี่นะคือนั่นนี่นะบ่ได้เลย แล้วมานั่งวิมันปลูกหลาย ใบกระเทียมก็เอาไปนำไปแกงใส่น้ำ กระเทียมน้อยเด้นี่จักสิ ได้ส่ำใด ได้มาก็สิบ่กินดอก สิไว้ปลูกปีหน้าขยายออกเปียปลูกปีหน้า บัว พอได้ใส่
มาน้ำแข็งด้วย
ว่าก็บ่ได้เพิ่นคั่วแล้วแหละ อันนี้สิเป็นอันมันที่เขาแถมเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
เออมันเบิดขึ้นไปนี่
มัน เอ้าลืมหนึ่งตัวนี้ตัวเก่า
เบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เออขอขอก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับนั่นเอ้ยขอบคุณครับ
ขอบใจ
เออบอกก่อนลูกบอกก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลูก
โอ้ย
คืออยู่บ่ได้
เอาหน่อย
โอ้ยอยากแห้ง
อือโอ้ยกัดอีกหน่อยหน่อยแน่เออ
คือสิกัดบนหมากนี่เด้อกัดหน่อยหนึ่ง มาบ่อยากให้ก็บ่ให้กูโก้กูโก้อยู่ข้านอยู่นั่นมันน่ะกูไปส่องกูส่องเขาไปเบิ่งเอ้า
อืม
ที่เงินจะพัน
กูสิลงเบิ่งบ่ตื่นนะนี่ว่าเพิ่นตีง
ที่เงินจะพัน
เพิ่นข้านขึ้นไป
มาเดี๋ยวเดี๋ยวแต่จะมาสาพันเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้
เอาเรื่องไปเลยเดี๋ยว
แล้วแล้วงานบ่
แม่แม่ถ้านะค่ายขายราชหายห้าสองร้อยราชหายห้าร้อยร้อยหนึ่ง
มันจะรวยแทนเนย
มันจะพวกกินรวยๆแท้
พ่อใหญ่เขาจะ
กินได้กินเอ๊ะ
สองร้อย
อืม มาขี้หมูใส่กันสิได้จักร้อยเด
อ่ะเบิ่งเนาะ
้
ไปสุดคือไฟเสร็จเตาก่อน
อ่าที่ได้ร้อยหนึ่งอีลี่แม่เขาสิขายค่ะ
อื
โอ้ทานขาย
ม
พ่อใหญ่สีเหลืองมือ
บ่ล่ะ
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่แซ่บบ่สวัสดีครับหรือยังบ่เอ้ยบ่กินลูกมาหามกินโลดมาหามกินโลดแซ่บแซ่บมาหามกิน
ขอบใจเด้ อ กินรถ
หามกินจังไงไว้
เจ็บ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 ไว้
จังไงไงไว้ไว้โอ้ยจับให้น้องได้นะ
เจ็บเจ็บเจ็บไว้
โตกคักๆจับให้น้องกัดเออป้อนน้องเด้อ
ใจเลยเด้อ
อืมแซ่บลูกแซ่บใหญ่ไว้เด้อ
นั่นก็ว่าอือ
เฮิน
อะไรมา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 
ใช่เอ้ยนัชชาเด้เอ้ยนัชชาเด้
มามามาเด้อ มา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 
นี่เอ้ยเนยเด้เอ้ยเนยเด้
มา
เชียงเลยเด้เชียงเลยไปใส่ เอ้ยเชียงเลย
แม่ได้แม่ปลาลุงได้ปลาลุง แม่แม่ได้แม่นะอ้าว
แม่เด้ เออแม่อยู่พี่
มาสิบุยขักเนาะ
สบายดีแล้วมาหามสบายดีแล้ว
ไปหาแม่
อืมไปหาแม่บัดนี้พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาส่ง
จะไปดึงส่งแม่นะ
มาเบิ่งมาส่งจ้าจ้า
มา มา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 
จ้าดู ห้องมาห้องมา ห้องมาจ้า
อะ
เป็นเน็ตแล้ว